อ่าเจ้าทุกคน วันนี้จะมาบอกสูตรอัน ดักกุ้งเจ้าอาหารดักกุ้งเจ้าก็จะมีอาหาร อาหารป่าอาหารไก่ก็ได้เจ้าแล้วแต่สะดวกแล้วแต่เขามีวัตถุดิบเจ้า เอามาผสมกับน้ำส่วนน้ำนี่ห้ามเอาน้ำประปานะเจ้าเพราะมันเป็นสารคลอรีนคือเอาน้ำที่ว่าเป็นธรรมชาติ อย่างเช่นอ่างหรือน้ำบ่อเจ้า น้ำฝนอีกก็ได้เจ้า ถ้ามีแกบก็เอาแกบพาไปตัวเอง อย่างถ้าอากาศร้อนๆอีกุ้งจะบ่ค่อยเข้าต่อใด แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวหนาวเย็นๆหน่อยนี่กุ้งจะเข้าดีเจ้าจะหากินดีกว่า กุ้งจะหากินได้ดีกว่าหน้าร้อนเจ้า พูดถึงว่าปั้นประมาณเนี้ยเจ้า อย่างของพี่จินนี่พี่จินใส่กะปิเจ้านี่ กะปินี่ก็แล้วแต่เราจะเอายี่ห้ออย่าง เจ้าของพี่จะเป็นยี่ห้อนี้ แล้วสักพักก็น่าจะโอเคแล้วเจ้า อันนี้วิธีเนี้ยรับรองได้ผล สำคัญที่น้ำ ห้ามเอาน้ำคลอรีนน้ำประปาเด็ดขาด ถ้าใส่น้ำประปาน้ำคลอรีนนี่คือจบเลยเพราะมันเป็นสารคลอรีน มันซาปุ๊บกุ้งจะบ่เข้าจะ อันนี้ก็เป็นความรู้ส่วนหนึ่งที่ไปจินใจทุกครั้ง เนี่ยจะใจวิธีเนี่ยจะแต่มันก็ได้ผลนะแต่บอกว่าบางคนเขามีสูตรเด็ดกว่านี้ก็ มันก็แล้วแต่สูตรไผ่สูตรมันเนาะ บางคนอาจจะเอาแกบผสมแล้วก็เอาแกบไปคั่ว อาจจะอันก็ได้สูตรท่านก็ได้ผลเหมือนกัน แต่พี่ก็จะเอาสูตรนี้ตลอดเลยอ่าจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนปั้นอาหารใส่ถุงเจ้า ปั้นใส่ถุงตัวนี้แล้วปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเอาไปห้อยที่ว่าที่ดักกันเจ้า การปั้นกับบะมีอย่างเอาบะหินใส่แค่ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะทวงน้ำหนัก คืออาหารมันมีน้ำหนักนักหน่อยเจ้า ถ้าเราบ่ใส่นี่ เราใส่แค่อาหารกุ้งนี่ก็คือเวลาเราไปมัดกับตัวมุ้งแล้ว มันจะลอยขึ้นเจ้าพอมันลอยขึ้นเนี่ย กุ้งมันก็จะเซาะกินบ่ใครได้ มันก็จะไปเกาะอยู่ตามบนแล้วมันบ่ยอมเข้าที่หูนะเจ้า ต่อไปก็จะเป็นวิธีการมัดเหยื่อเจ้า เนี่ย เราก็จะมัดถ้าเราบ่เอาก้อนหินใส่ตัวนี้ เวลาใส่ละอาหารเวลาเราไปวางน้ำปุ๊บอะ ตัวลี่มันโดนน้ำปุ๊บมันจะลอยขึ้นมาทางบนเนี่ยเจ้า มันลอยทางบนและทีเนี้ยเวลากุ้งมันจะหากินมันได้กลิ่นอาหารที่เราใส่ปุ๊บมันจะไตไตมาตัวเนี่ยมันจะไปดูดกลิ่นตรงนี้แล้วมันจะมายอมเข้าที่หูเนี่ยจ้ะแต่ถ้าเราใส่อีปุ๊บ เอาตำก็บ่ได้นะจ๊ะถ้าเอาติดนี่เกินกุ้งกุ้งก็จะบ่ยอมเข้ามันก็จะอยู่ตรงลุ่มจิกจิกกินนี่คืออยู่ประมาณนี้จ้ะ พอกุ้งมันได้ไอเหยื่อแตกปุ๊บกินเหยื่อแตกปุ๊บมันก็จะเข้าที่หูนี่มาตัวตามเหยื่อจ้ะ อ่า ต่อไปนี่ก็มาถึงหน้างานแล้วเจ้า เราจะทำการดักดูเจ้า สูตรอาหารตะกี้ที่พี่จินบอกไปก่อนหน้าเนี่ยเจ้าสูตรเดิมนะเจ้า วันนี้จะทดลองดักดูเจ้า แล้วก็มาเจ้าบ่นะเจ้ามืดๆมาเจ้าประมาณตีสามตีสี่บ่นะเราจะมาใจดูว่า มันจะมีตัวก็มันจะได้ผลก็สูตรนี้รับรองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเจ้า กล้าฟันธงเลยสูตรเนี่ยเจ้า ส่วนการดักการใส่เนี่ยกะ เนี่ยเจ้าบีบอาหารน้อยๆให้อาหารมันแตกกระจายบริเวณรอบข้างนั่นเพื่อที่จะเรียกกุ้งเข้าอะเจ้า ดูแล้วมีตัวไหม โอ้โห โอเคมากเลยหลังนี้เหมาะเหมาะ